สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องครูบ้านนอกบ้านนาเนาะค่ะ บ่ได้ไปทางใดฝนก็ตกพรมแล้ว สิพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งกระท่อมนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจกำลังมองหาแบบกระท่อมปลายนา กระท่อมในสวนนะคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งกันเนาะค่ะ กระท่อมนี่ก็สิเป็นโครงสร้างที่เราเฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะ เป็นกระท่อมที่คิดว่าสิเฮ็ดไว้ในสวนนะคะ คิดว่าสิเฮ็ดไว้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ายามแลงนะคะ อยู่กับธรรมชาติในสวนในนาของเรานี่ล่ะค่ะ แต่ก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะ งบประมาณเบิดก่อน ขนาดของกระท่อมนี่นะคะ ขนาดนี่ก็ผู้อยู่คือผู้อยากได้นี่ค่ะ คิดเองค่ะว่าสิเอาหกคูณหก ช่างเพิ่นก็ว่าขนาดนี้มันเป็นตาได้อยู่บ่เพิ่นว่า แต่ว่าผู้อยู่ก็ว่า เอ้อ อยากได้แบบนี้ ช่างก็จัดให้แบบนี้ค่ะ ตามใจผู้อยู่เลยเนาะค่ะ สิเป็นบ้านทรงยกสูงนะคะ ก็คือสิมีใต้ถุนบ้านค่ะ ใต้ถุนบ้านไว้สำหรับปลูกเปลปลูกหยังนี่ล่ะค่ะ เสาที่เราใช้นะคะสิเป็นเสา อ่า เสาสำเร็จรูปนะคะ เราสิสั่งมาแบบเป็นสำเร็จรูปเลยค่ะ เสาเก้าต้นนะคะ เสาเก้าต้นนี่คือตัวบ้านนี่สิมีเสาอยู่หกต้นค่ะ แล้วก็ชานเนาะค่ะ ชานบ้านเราเอิ้นชาน ชานไว้ท่านั่งเล่นก็มีเสาอยู่สามต้นนะคะ เสาในส่วนของเสาตัวบ้านนี่นะคะสิความสูงของเสาสิอยู่เมตรแปดสิบค่ะ ฝังลงในดินสามสิบนะคะก็สิเหลืออยู่พอดีกับผู้ใช้นี่ล่ะค่ะ ส่วนสูงพอพอกันย่างลอดได้สบาย ในส่วนของชานเรือนเนาะค่ะ เสาก็สิอยู่เมตรห้าสิบค่ะ ก็สิฝังลงดินสามสิบเซนคือกัน ชานเรือนนี่ก็คิดว่าสิเอาไว้ท่านั่งเล่นนั่งเบิ่งวิวธรรมชาติยามมื้อเช้ายามฝนตกยามหนาวยามหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ กระท่อมหลังนี้ก็เริ่มลงมือสร้างได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แต่ก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะ งบเบิดก่อน ข้างเทิงนี่ก็ปูแป้นเรียบร้อยค่ะ ปูแป้นไว้แล้ว แต่ว่าในส่วนของตัวชานนี่บ่ทันได้ปูแป้นนะคะ ข้างเทิงนี่ปูแป้นแล้ว ว่าสิเฮ็ดสองห้องค่ะ ข้างเทิงนี่ คิดไว้ว่าสิเฮ็ดสองห้อง สิจ่งตรงกลางไว้ให้ย่างนะคะ ก็สิเฮ็ดห้องทางตะวันตกกับทางตะวันออกไว้สองห้องนะคะ โครงสร้างนี่เราสิใช้ไม้เทิงเบิดเลยนะคะ คือเทิงโครงสร้างเทิงเสา เสาต่อ ขาวหรือว่าขื่ออิหยังเราก็สิใช้ไม้เบิดค่ะ เพราะว่าผู้อยู่มักไม้นะคะ นี่เราสิมาเบิ่งคำนวณค่าใช้จ่ายให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายในกรณีที่เราเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่นี่ สิอยู่ประมาณเท่าใดเนาะค่ะ อันดับแรกนี่ก็สิไปคิดค่าเสาก่อนนะคะ เสาเก้าต้นนะคะ เสาเก้าต้นนี่เป็นเสาปูนที่เราให้เพิ่นหล่อให้ก็ เทิงรวมอิฐ เทิง เอ๊ย เทิงรวมปูนแล้วก็หินที่เราเอามาลง ลงเสามื้อแรกนี่นะคะ มื้อเรา มื้อเรายกเสามื้อแรกนี่ก็สิอยู่ประมาณห้าพันห้านะคะ รวมทรายนำค่ะ แล้วก็สิมีค่า ค่าไม้นะคะ ค่าไม้นี่คือตอนแรกนี่เราเลื่อยไว้ เป็นไม้ของเราเอง เราเลื่อยค่ะ เราจ้างคนเลื่อย ก็สิตกอยู่หมื่นสองค่ะ แล้วก็ ค่าไม้อีกที่เราบ่พอ เราจ้างคนเลื่อยมาแล้วบ่พอ เราซื้อนำข้างข้างบ้านน่ะค่ะ ในหมู่บ้านอีกนะคะ ก็อยู่ประมาณ หมื่น หมื่นสามค่ะ อยู่ประมาณหมื่นสาม ค่าช่างนะคะ ค่าช่างเพิ่นคิดนำเทิงยกเทิงปู ห้องโถงใหญ่แล้วก็เทิงมุงหลังคานะคะ ค่าช่างเพิ่นคิดนำหมื่นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มุงหลังคาให้แบบนี้เลย หลังคาก็มุงเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าสิบ่มุง แต่ว่านี่ย้านฝนมันตก แล้วไม้มันสิผุ สิ สิดอกนะคะ ก็เลยมุงไว้ก่อน แล้วก็ในส่วนของค่าสันไทเนาะค่ะ ค่าสันไทข้างบนน่ะ เทิงสันไทแล้วก็เทิง ไม้ฝาเฌอร่า เทิงตะปูเกลียวตะปูหยังนี่ค่ะ ก็สิอยู่ในราคาหมื่นแปดนะคะ คร่าวๆนะคะ หลังนี้บ่ทันแล้วก็ตกอยู่ห้าหมื่นแปดห้าร้อยพู้นล่ะค่ะ คิดคร่าวๆค่ะ บ่ทันได้คิดรวมแบบเบ็ดเสร็จนะคะ นี่ก็สิเป็นใต้ถุนบ้านเนาะค่ะ นี่หม้องเพิ่นปูแป้นให้เพิ่นก็สิตีแบบ แบบถี่แรงนะคะ เพิ่นย้านเรือนมันดังนะคะ ก็ต้องตีแบบถี่ๆ ช่างเพิ่นว่านะคะ ก็พอใจอยู่นะคะ เรือนแบบนี้ถึงว่าบ่ทันแล้วก็ได้ ได้อยู่ใต้ตารางแล้วนะคะ เวลามาสวนก็เอาตารางเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เป็นหม้องพักก่อน สิพยายามนะคะ พยายามควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ บ่ให้เรือนหลังนี้เกินแสน สิเฮ็ดได้บ่นะคะ สำหรับ อ่า พี่น้องคนใดเนาะค่ะ ที่มีแบบเรือนงามงามหรือว่ามีแบบที่คิดว่าอยู่ในสวนแล้วอยู่ม่วนม่วนก็ เอาลงมาให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ถ้ากระท่อมนี้เฮ็ดแล้วหรือว่าสร้างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ ช่องครูบ้านนอกบ้านนาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นให้กำลังใจให้คนอีสานบ้านเราเนาะค่ะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเราเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ